สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะมาชมความสวยงามของดอกไม้สีม่วงกันนะคะ ต้นนี้ที่หลายๆคนเรียกกันในชื่อช้องนางนะคะ ช้องนางเป็นพืชในวงเหงือกปลาหมอนะคะ จะแตกกอแตกกิ่งเป็นพุ่มกว้างนะคะ สามารถสูงได้ถึง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยทีเดียวนะคะ ใบจะเป็นลักษณะใบเดี่ยว ขอบใบเนี่ยก็จะเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ส่วนก้านใบเนี่ยจะมีสีแดง ดอกช้องนางเนี่ยจะเป็นดอกเดี่ยวนะคะ ออกตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะคะ ดอกจะเป็นรูปแตร โคนกลีบมีสีเหลืองอ่อน ปลายดอกก็จะแยกเป็นห้ากลีบนะคะ จะมีลักษณะสีม่วงอมน้ำเงินและขาว สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ช้องนางจะมีดอกลักษณะสองสีนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะคะ หรือที่หลายๆคนนิยมปลูกกันในชื่อของช้องนางขาวค่ะ ผลของต้นช้องนางจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อแก่เนี่ยจะมีสีน้ำตาล แล้วก็ผลสามารถแตกเองได้นะคะ ประโยชน์ส่วนมากเราก็จะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เพราะจะให้ดอกที่มีสีม่วงนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ลักษณะพื้นที่ที่ช้องนางชอบก็จะอยู่ในที่รำไรถึงแดดจัดนะคะ เหมือนกรณีบีโบก็จะปลูกไว้กลางแจ้งนะคะ แล้วก็จะออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ อยู่ได้ทนอยู่ได้นานนะคะ การขยายพันธุ์ช้องนางนะคะ จะนิยมใช้การขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด หรือใช้กิ่งปักชำค่ะ แต่วิธีการใช้กิ่งปักชำเนี่ยจะทำให้ง่ายและเร็วนะคะ เราสามารถตัดกิ่งแล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากและนำลงถุงปักชำได้เลยค่ะ ไม่นานเขาก็จะแตกกิ่งก้านใหม่ออกมานะคะ ถือว่าเป็นวิธีที่สามารถขยายพันธุ์ได้เร็วค่ะ ช้องนางเป็นไม้ลักษณะพุ่มเตี้ยนะคะ เราจึงสามารถตัดแต่งรูปทรงของทรงพุ่มช้องนางให้เป็นรูปต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ